สาธุสาธุโยมยืนเลยนะ
อุ้ยอากาศเย็น
หนาวหนาว หลวงพ่อเรียกทุกเย็นมาหลายรอบแล้วก็อย่ามาทางนี้ <laughs> มันหนาว
ค่ะ
เขากำลังกำลังวัยรุ่นอยู่นอนไม่อยากตื่น
จ้ะ
เราตื่นนี่ตีสี่ตีสี่มาแล้ว
ค่ะ
พี่น้องถามหาอยู่หลวงพ่อที่บุญนะนะ
ค่ะ
มันจะช่วยคนอยู่คนเดียวคนงามมันหนุ่มก่อนมันป่านี่อยู่
ค่ะแม่
ขอเดินมาอยู่
จ้ะ พอดีอาทิตย์ที่แล้วหนูไป ขอนแก่น
อ๋อเป็นแบบไปเยี่ยมลูก
ค่ะ ไปงานรับปริญญาของหลานของหลาน
โอ้
จ้ะ
สาธุสาธุ
อันนี้แม่นอยู่บ่คะอันนี้บ่แม่นเนาะ
สาธุสาธุ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณโยมนิชาภานันตฤทธิชัยได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้มาแต่ละครั้งก็จะ ตะกร้าตะกร้าสามสองอันก็ ล้นด้วยอาหารข้าวหวานให้มาทำบุญตักบาตรวันนี้สิ่งที่สำคัญก็พวงมาลัยกรได้มาถวายทุกครั้งเลยก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่คุณแปลงปกปักรักษาคุณโยมนิชาภานันตฤทธิชัยพร้อมในครอบครัวนะขอมีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพลามัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเถิดสาธุสาธุคำคูณคำคูณ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิปัติตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพิติโย วิวัชชันโตสัมมาโรโค นาสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีที ยุโกภวังอภิวานทนาสีมเดสเนจังวุตตาปจามยิโนมจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุสาธุ